โอ้ โอ้ยตื่นมาแล้ว โอ้โอ้ โอ้ ทำไมฉันเจ็บแผลหน้าท้องมัน โอ
ช่วยด้วย
้
ลืมปิดไฟ
เฮ้ยสตอกเกอร์ เดี๋ยว
ฉันโอดิว อ๋อเร็ว
เมื่อกี้ฉันเห็นสตอกเกอร์มันเข้าไปสิงตัวเองแล้วอะ
อ๋อเร็วลงมา เฮ้ย มาเลยสตาร์เตอร์
แกไม่รู้หรอก ฉันต้องการอะไรจากพวก
ไอหญิงเสื้อชมพู
เออ
อีป้า
แกไม่รู้หรอกฉันต้องการ
บ้านไหน
อะไรจากพวกแก แกเป็นคนสร้างฉันขึ้นมา จำได้หรือไม่
ฉันไม่ได้สร้างเว้ย
ฉันไม่ได้สร้างไฟ
หรอก
มันสกปรก
เจ้ากล้าพูดจริงๆเลยนะกับคนที่สร้างข้าขึ้นมา
ถึงจะแก่กว่าฉันฉันก็ไม่กลัวเว้ย
รวมพลัง
เจ้า ได้สร้างข้าขึ้นมาในตอนที่พวกเจ้ายังเป็น เบบีตอนนั้นพวกเจ้ายังเล่นกับข้าแต่ แก จำไม่ได้เหรอ
แกโรคจิตแกอย่ามาใกล้ฉัน
ใช่
ฉันเคยเป็นเพื่อนในจินตนาการของแก
เฮ้ย
เว้ย
เฮ้ย
ดาบ lightsaber
เฮ้ยฉันได้
ชิงชิง ชิง
รวมพลัง
ฝากไว้ก่อนเถอะพวกแก
ไปแล้ว กลับแล้วเหรอ
เฮ้ยสตอกเกอร์ไปแล้ว
แท็กสล็อกเกอร์ที่เราฆ่าไว้เมื่อก่อน
หรือเราต้องช่วยออนิวกลับมาให้ได้
เฮ้ย
เฮ้ยออนิว เฮ้ยฮันเตอร์อย่าพี่หาย
เอ้า
มันหายตั้งแต่เมื่อวานแล้วอะพี่ลืมไปเลยอะ
พ่อพี่หา ช่วยฉันด้วยอันนี้
เฮ้ยออนิวโอ้แล้วพี่มีแค่ มือเดียว
สลับ ช่วยเร็ว
เฮ้ยออนิวอย่าหนีเรา
เจ้า ฮิว เร็ว
พี่จะไปไงอะ
ไปได้ไปทุก
เออเพื่อเฮ้ยเรา ไปที่นู่นได้นี่ อ้อมไปอะ เราไม่เห็นต้องลำบากไปเลย
เออใช่
ไปเร็ว
ได้กลัว ก็ ลุย
เร็ว
พี่นี่อยู่ไหน เฮ้ยเชีย มาดิ มาดิ ย่า
เฮ้ยอย่าทำร้ายบ้านเราเฮ้ยไปแล้ว
แล้ว
ฉันจะฆ่าแก หยุดนะ อันนี้เป็นอะไรไหม
ฉันอยู่ที่ไหนน่ะ ช่วยฉันด้วย
ฉันเคยโดนควบคุมแล้วมันจะบีบคอฉันนะเฮ้ยเชิญอยู่ไหน ฉันไม่มียาไปหายาฉันก่อน
ไปแล้ว เร็วฉันจะ อุ้ยเชนอยู่ก่อน เดี๋ยวยาก่อนนะ
ไปเอายาไปเอายา มา อาวุธนี้เก็บไว้ก่อน ฉันหายาของฉันก่อน นี่ไง นี่ไงยา
อ่ะสนุก
ฉันจำได้ โอ้
ไปนะ
ฉันวางไว้ที่นี่ก่อน ฉันไม่ต้องการฉันต้องการช่วยเพื่อนฉัน หยุดนะไอ้สตอกเกอร์ เพื่อนเดี๋ยวฉันมาช่วยแล้ว ป่ารกแค่ไหนฉันก็จะลุยมาช่วยเอง
ใช่ ไม่ต้องกลัวนะเรามาช่วยแล้วก็
โอ้ย โอ้ย โอ้ยนิ้วนอน นิ้ว
เนี่ย
วันนี้เป็นไรไหม โอ้ย โอ้ย
ฉันจะฆ่าพวกแก
เออ
ไปแล้ว
เฮ้ยนี่มันยาอมตะเปลี่ยนใหม่
ฉันเป็นอมตะ
อ่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันมานอนอยู่ที่
แกไม่เป็นอมตะแล้วนิว
ฉันมานอนอยู่ที่นี่ได้ไง
โดนแกโดนสตอกเกอร์อ่ะ อ่ะแล้วของแก
ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ไงน่ะนี่มันบ้านของฉันไม่ใช่เหรอ
สตอกเกอร์ควบคุมเองอะ
แล้วเราจะมานอนที่นี่เนี่ย
ไฟจะดับหรือยังเนี่ย มันจะมืดแล้วนะ
มาเถอะ
ตอนนี้ ตี 2:30
ฉันรู้ มันมีอิทธิฤทธิ์มากเกินกว่าที่จะเยียวยา เราจะสามารถกักขังไม่ได้ต่อเมื่อไฟดับเร็วไปรีบไปดับไฟ
เฮ้ย
มันจะหายควบคุมได้แต่ตอนที่ไฟดับเพราะว่า มันไม่ชอบ
เราต้องไปแล้วไปเร็ว
แสง
เฮ้ยทำไมกล้องใช้4 มิลนะ
พี่ด้วย
เฮ้ยแล้ว เดี๋ยวฉันไม่ได้เปิดแฟลชไว้อะ มืดมาก ไม่นะมืดมากเลยในกล้องอะ
มืดจริง มือผมเฮ้ยทุกคนอาจจะไม่เห็นนะ
ไงออนิวอยู่นู่นอะ ออนิว
จะอยู่ที่ไหนแกเนี่ย
เดี๋ยว โอ๊ย
เชี่ย
เราต้องไปนอนแล้วนะ
ไปนอนที่แคมป์เรา
ขอ
เราต้องไปนอนที่แคมป์
โอ้โหท่านผู้ชม
ไปแล้วเราต้องกลับแคมป์ไป สมมติเราอยู่ในน้ำเราต้องว่ายน้ำ
มาเร็วไปเร็ว
เฮ้ยจริง
ไปนอนแคมป์